สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอฟและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมของเพื่อนที่เกิดวันจันทร์นั่นเองค่ะ ในส่วนของการแบ่งวันเกิดของช่องเราก็จะแบ่งตามแบบไทยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในช่อง description ได้หรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดยังสงสัยเนาะว่าตัวเองเกิด วันไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปตอบให้นั่นเองนะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฟังคำทำนายกันเลยเนาะ ก็จะเริ่มจากการเปิดเป็นภาพรวมนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนเนาะ ของเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์มาดูกันว่า ภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มาดูกันจะขอไพ่ทั้งหมด 5 ใบนะ ใบแรกนะคะเป็นออมสินค่ะ ใบที่2นะคะเป็นวิทยาการ ใบที่3ค่ะเป็นสบายสบาย ว้าว ใบที่4พระพิฆเนศนะคะ เริ่มต้นด้วยดีนั่นเองนะ และใบสุดท้ายคือทันทีทันใดเดือนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสนะ ก็อยากจะแนะนำว่า ให้ไปไหว้ขอพรนะคะ จากองค์พระพิฆเนศนั่นเองนะคะ เรามองว่าตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆขอพรจากองค์พระพิฆเนศไป แล้วก็รวมไปถึงผลบุญเนาะที่เพื่อนๆได้สั่งสมมาได้ทำมาเนี่ย จะดลบันดาลให้ พรที่เพื่อนๆขอเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดอะถ้าใครที่รู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ทำบุญเลย ไม่ค่อยได้สะสมบุญก็ลองสวดมนต์ไหว้เขาเรียกนะ สวดมนต์ภาวนา ปฏิบัติกรรมฐานสมาธิใดๆก็ตามที่เพื่อนๆถนัดเนาะหรือว่าทำบุญทำทานก็ได้นะคะนะแล้วก็ พอถึงจุดหนึ่งแล้วก็ ค่อยไปขอพรจากองค์พ่อก็ได้แล้วก็อาจจะ บอกท่านว่าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกได้ทำมาทั้งหมดทั้งมวลให้แด่องค์พ่ออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ขอให้พรที่ขอไปเนี่ยประสบผลสำเร็จแบบทันทีทันใด เรามองว่ามันมีโอกาสนะคะที่ จะ ประสบความสำเร็จเนาะในพรที่ขอ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปกราบไปไหว้ไปสักการะองค์พ่อพิฆเนศแบบปุบปับก็ได้นะโดยที่เราแบบว่าไม่ทันได้แบบตั้งเนื้อตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งแล้วอยู่ดีๆก็เอ้ย ได้ไปเจอองค์พ่อหรือว่าได้ไปแบบว่าเจอสถานที่ที่เขาแบบว่า สักการะบูชาองค์พ่อก็ลองเข้าไปขอพรดูได้นะคะนะค่อนข้างดีเลยนะในเดือนนี้เรามองว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เพื่อนๆน่ะมีการได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างดีค่อนข้างโอเคบางคนอาจจะได้เริ่มต้นแบบปุบปับฉับพลันก็ได้อะนะแล้วก็ การเริ่มต้นนี้เรามองว่ามันเป็น มันเป็นอะไรที่เหมาะเจาะมันเหมือนเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่ามีความว่าสบายๆเกิดขึ้นอะเรามองว่ามันไม่ได้เกิดในภาวะที่มันแบบกดดันหรือว่าอยู่ในภาวะที่แบบรู้สึกต้องเป็นกังวลนั่นเองซึ่งไพ่ทั้งหมด5ใบตรงนี้เนี่ยมองแล้วมันไปในเชิงบวกนะ เนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของคำทำนายในแต่ละเรื่องกันนะคะว่าไพ่เนี้ยมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างนะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นจาก การงานกันก่อนนะการงานของเพื่อนที่เกิดวันจันทร์นะในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะใบแรกเป็น3ไม้ใบที่2เป็น2เหรียญนะคะ ใบที่3เป็น7ดาบและใบสุดท้ายเป็นแฮงแมนนั่นเองนะ เรามองว่าตรงนี้เนี่ยใครที่ทำงานเป็นทีมในเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวัง นิดนึงแล้วกันว่าเพื่อนในทีมหรือใครบางคนในทีมในที่ทำงานเราอาจจะแบบมีเกณฑ์ที่แบบว่าเขาจะขโมยผลงานเราอะ นะแล้วก็อาจจะนำพาปัญหาบางอย่างมาให้เราโดยที่เราแบบแก้ไขไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคือมันต้องทำงานเป็นทีมไงมันไม่ใช่ทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังไว้ตรงนี้นิดนึงหรืองานที่เราทำค่ะถ้าจะต้องไปดีลงานกับใครหรือว่าต้องแบบมีบุคคลที่2 3 4อะไรอย่างเงี้ยนะเรามองว่าบุคคลเหล่านั้นอาจจะนำพาปัญหาบางอย่างมาให้เพื่อนๆได้นะ อาจจะแบบมีการดีลตกลงกันไว้แล้วแต่แบบท้ายที่สุดแล้วว่าอยู่ดีๆชิ่งหนีเฉยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบว่าต้องแก้ปัญหาคนเดียวหรือต้องแบบ เผชิญกับปัญหาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็ในส่วนของคนที่ทำงานค้าขายอะค่ะเรามองว่าแน่นอนว่าต้องระมัดระวังมิจจี้ค่อนข้างสูงนะเดือนนี้ ใครที่แบบใช้ระบบแบบค้าขายแบบเครดิตเนาะแบบ เชื่อกันไว้มัดจำกันไว้หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะใช้วิธีการแบบว่าสั่งของมาก่อนแล้วจ่ายเงินที่หลังอะไรประมาณเนี้ยระมัดระวังนิดนึงว่ามันอาจจะไม่ได้ของหรือถ้าเขาเอาของเราไปเขาอาจจะไม่จ่ายตามที่เขาได้แบบว่าตกลงกับเราเอาไว้นะคะจะต้องระมัดระวังนะในเดือนนี้ค่อนข้างมีปัญหาเนาะ โดยเฉพาะคนที่แบบทำงานที่มันมีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินอะไรพวกนี้ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะนะ หรือถ้าไม่เช่นนั้นอาจจะหมายถึงการแบบ หมุนเงินก็ได้บางคนต้องทำงานที่มันต้องใช้เงินหมุนน่ะ มันเกิดภาวะสะดุดเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งเรามองว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดปัญหา ตรงนี้หรือมีแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปว่าลองไปขอพรจากองค์พ่อนะ เรามองว่าท่านจะทำให้ไอ้ปัญหาอุปสรรคตรงนี้เนี่ย ที่เพื่อนๆต้องไปพบเจอเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะนะ อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนนี้ไว้ด้วยเนาะ ไปดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์ การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบแรกเป็น Hermit นะคะ นิ่งๆเนาะ โอ้ย ตามมาด้วย Death นะคะ และ3ดาบ และ7ดาบ โอ้ย ระมัดระวังนะ มิจจี้เนี่ยสูงมากเลยอ่ะ หรือใครที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ ค้าขายอ่ะ มีเกณฑ์สูงนะคะ ที่เราอาจจะโดนหักหลังเนาะ โดนแบบว่าเชิดเงินแบบเจอคนแบบไม่จ่ายอะไรเงี้ย มีเกณฑ์แบบนั้นสูงมากนั่นเองนะ แล้วก็ถ้ามองในมุมอื่นนะ เรามองว่าการเงินของเพื่อนนะคะ ค่อนข้างนิ่ง ไปจนถึงแบบ อยู่ในภาวะที่ต้องมีความแบบ ต้องกังวลอะสูง เนาะ ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของอาการเจ็บป่วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มองว่าเงินน่ะ มันอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับการดูแลสุขภาพอะค่อนข้างเยอะนะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาพวกเรื่องปอด หรือเรื่องที่มันมีความเกี่ยวข้องกับทางด้านแบบทรวงอก ตรงปอดหรืออะไรพวกเนี้ย อาจจะต้องระมัดระวังว่าเราจะต้องแบบ นำเงินไป ใช้จ่ายดูแลกับสุขภาพในส่วนนี้ด้วยนั่นเองนะคะนะ หรือบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบว่าได้เงินเคลมจากการที่เราต้องแบบ ไปรักษาตัวเองจากอาการป่วยประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าการเงินเดือนนี้เนี่ย น่ากังวลอยู่นะ ซึ่งเราอ่ะไม่แปลกใจเลยเพราะว่า <laughs> 5 ใบข้างต้นเนี้ยมันใบแรกคือ4เหรียญใช่ไหมออมสินน่ะค่ะมันคือ4เหรียญเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมาก็เลยบอกว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของเงินหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะให้ไปขอพรองค์พ่อพิฆเนศแล้วมันจะแบบ ผลบุญหรือว่าพรที่เราขอเนี่ยมันก็จะ บังเกิดขึ้นทันทีทันใดนั่นเองนะคะ ถ้าตามไพ่ข้างบนนะไพ่เนี่ยเขาก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำใจสบายๆอย่าไปกังวลกับมันนะคะแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในแต่ละวันทำทุกอย่างให้มันเป็นปกติแล้วพยายามแบบวางใจให้มันอยู่ ใน โมเขาเรียกอะไรในความรู้สึกที่เป็นแบบสบายๆผ่อนคลาย ทำจิตใจให้เบิกบานเข้าไว้เข้าใจแหละว่ามันยากเพราะว่าเวลาที่เราเจอปัญหาเนาะ มันยากอะในการที่จะแบบวางใจให้มันแบบสบายๆมันจะเป็นไปได้ไงในเมื่อมันมีความกังวลใจแต่ว่าถ้าเราฝึกเรื่อยๆค่ะฝึกทุกวันอะมันจะทำได้เองเพื่อนๆต้องลองดูนะคะแล้วก็ ให้ลองไปขอพรองค์พ่อพิฆเนศเรามองว่าตรงนี้เนี่ยองค์พ่อพร้อมที่จะช่วยเหลือรอที่จะช่วยเหลือเราอยู่นั่นเองนะลองดูถ้าใครที่เกิดวันจันทร์แล้วมีปัญหาประมาณเนี้ยลองไปขอพรองค์พ่อแล้วเรากลับมา รีวิวให้เราฟังนิดนึงแล้วกันว่า ทำแล้วโอเคไหมสำเร็จไหมดีไหมนะคะนะ โอเค ไปดูกันต่อในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ มาดูกันว่าสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนกรกฎาคมนี้ของเพื่อนที่เกิดวันจันทร์นะ ใบแรกเป็น The Star ใบที่2เป็น Devil ว้าว ใบที่3นะคะเป็น ราชินีถ้วยและใบสุดท้ายเอ้ยมันเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับทรวงอกจริงๆนะ9ถ้วย ด้วยความที่มันแบบ ไพ่เนาะตามหน้าไพ่เลยอะที่มันจะมีความเกี่ยวข้องกับปอดอก อะไรพวกเนี้ย อาจจะมีปัญหานะคะในเดือนนี้นะต้องระมัดระวังแล้วก็บางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มีเดวิลเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากภาวะอากาศหรืออะไรใดๆก็ตามที่มันทำให้เกิดขึ้น นะต้องลองไป check up ดูนะคะในส่วนของพวกปอดทรวงอกอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าอย่างเป็นคุณผู้หญิงอาจจะหมายถึงในเรื่องของพวกเต้านมอะไรพวกเนี้ยก็เป็นไปได้หรือเอาอย่างบางคนอาจจะมีในเรื่องของปัญหาพวกผดผื่นคันก็ได้ นะที่มันเกิดจากอากาศอย่างเช่นบางคนแพ้ฝุ่นแพ้อะไรพวกเนี้ยนะคะหรืออย่างแพ้น้ำก็ได้นะ ต้อง ดูในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ด้วยนะคะนะ เด่นๆนะน่าจะประมาณนี้แล้วก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของแบบ ระบบสืบพันธุ์ระบบฮอร์โมนได้เพราะว่ามีทั้ง Devil เกิดขึ้นมี The Star มี9ถ้วยนั่นเองนะคือไพ่ส่วนใหญ่มันเป็นไพ่ถ้วยไงอาจจะหมายถึงระบบเลือดลมระบบสืบพันธุ์อะไรเงี้ยที่เราควรจะต้องแบบให้ความใส่ใจกังวลใจนั่นเองนะคะ ไปดูกันในส่วนของโชคลาภกันบ้างนะคะโชคลาภเดือนนี้จะเป็นอย่างไรจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นไหมนะคะ ใบแรกนะคะเป็น อัศวินดาบนะคะใบที่2เป็นเด็กถือถ้วย ใบที่3เป็น10ไม้และใบสุดท้ายเป็นราชาไม้ ก็ต้องบอกว่าไม่เด่นนะในเรื่องของโชคลาภที่เป็นแบบโชคฟุกๆถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เรามองว่าในเดือนนี้เพื่อนๆน่าจะ ฝ่าฟันปัญหาอะไรบางอย่างได้อะไรที่มันแบบเป็นสิ่งที่เราแบกมานานเหนื่อยมานานหนักมานานอ่ะมันจะมี หนทางเนาะด้วยความที่แบบมีเด็กถือถ้วยตรงนี้เกิดขึ้นมาเหมือนแบบเนี่ยเป็นกุญแจไข นั่นเองอาจจะแบบปลดล็อกใจเราเองก็ได้จริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากอะไรเลยเกิดจากจิตใจเราเนี่ยแหละที่เป็นปัญหาที่มันแบกเอาไว้ทำให้เรามองไม่เห็นทางออกอะไรเงี้ยซึ่งเดือนนี้มันน่าจะแบบว่าเป็นอะไรที่ปลดล็อกชีวิตเพื่อนๆได้ดี ก็อันนี้อาจจะมาเขาเรียกอะไรโชคลาภอาจจะมาในรูปแบบนี้นะคะนะหรืออาจจะมาในเรื่องของการที่แบบมีผู้เข้ามาให้ความช่วยเหลือก็ได้นะในเรื่องงานหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั่นเองนะคะว่า เขาก็อาจจะเข้ามาทำให้ สิ่งที่เราแบกอยู่เป็นภาระอยู่เนี่ยมันเบาบางขึ้นหรืออาจจะ มีคำแนะนำดีๆในการที่แบบว่าช่วยทำให้เรามองเห็นว่าเอ้ยสิ่งนี้เราควรจะแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นั่นเองนะ ไปดูกันต่อนะคะในส่วนของ ความรักนะ ภาพรวมความรักนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกเป็น8เหรียญใบที่2นะคะเป็น10เหรียญ ใบที่3เป็น The Chariot นะคะและใบสุดท้ายโอ้ Lovers ถามถึงความรักความรักก็มาดีมาก ในส่วนของคนมีครอบครัวแล้วหรือว่ามีคนรักแล้วแน่นอนว่าทุกอย่างมันก็แฮปปี้ดีมีความสุขดีใครที่อยู่ห่างไกลกันก็โอเคมีเกณฑ์ได้เดินทางมาหากันนั่นเองนะคะหรือใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนั่นเองก็แฮปปี้ดีมีความสุขมากๆในส่วนของคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเรามองว่า ถามว่ามันจะชัดเจนไหมเรามองว่าความรู้สึกอะมันจะท่วมท้นมากขึ้นอยู่อะมันจะพัฒนาความรู้สึกไปเป็นแบบความรักที่แบบชัดเจนขึ้นมีโอกาสที่จะพัฒนาไหมมันมีแหละเพราะมันมีไพ่เหรียญเกิดขึ้นเพียงแต่ว่า Chariot เกิดขึ้นตรงนี้มันอาจจะ มี challenge บางอย่าง ที่เราอาจจะต้องทำหรือว่าเราอาจจะต้องฝ่าฟันกันไปเพื่อให้ ไอสถานะตรงนี้มันชัดเจนเพื่อเป็นความรักเป็นแบบเรียกเป็นคนรักเป็นแฟนกันแบบชัดเจนนั่นเองเนาะหรือบางคนน่ะอาจจะมีคนที่แบบ เขาไม่ได้เห็นด้วยกับการที่เราจะไปคบคนนี้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้นะคะที่ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องแบบมีการฝ่าฟันกันนิดนึงบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบมันเป็น long distance relationship อะไรเงี้ยการที่แบบจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันแบบชัดเจนมันอาจจะยากอะไรเงี้ยแต่ก็มองว่าในเดือนนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์เหมือนกันที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือว่ามองเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าเราจะไปในทิศทางไหนยังไงซึ่งก็มองว่ามันน่าจะไปในทิศทางบวกนั่นเองนะคะในส่วนของคนโสดนะคะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจนะคะมีเกณฑ์พบเจอแบบคนที่ เราอาจจะไปปิ๊งเขาก็ได้นะ ซึ่งการเจอกันตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องเจอจากการเดินทางนั่นเองนะคะอยู่เฉยๆไม่ได้เจอนะจ๊ะถ้าใครอยากจะสละโสดที่เกิดวันจันทร์ก็ต้องเดินทางนะคะนะอย่าอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยวันๆไม่ไปไหนเลยอยู่บ้านทำงานอยู่บ้านแค่นี้ไม่เจอแน่นอนนะคะเราอาจจะต้องแบบเปลี่ยนเส้นทางบ้างหรืออาจจะต้องแบบไปท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจนั่นเองหรือใครที่รู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้มันตันๆอยาก take course ใหม่ๆอ่ะลองไป take course ดูเรามองว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่น่าสนใจจากการไป take course นั่นเองนะคะ นะ ไปดูกันต่อในส่วนของคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดคำแนะนำจากไพ่4ใบแล้วก็จากOracle Card นะคะ อีก3ใบนั่นเองนะคะ ขอคำแนะนำให้เพื่อนที่เกิดวันจันทร์ด้วยค่ะ ใบแรกเป็น7ดาบนะคะ ใบที่2เป็นตัว สองไม้ จะบอกเป็น The Wheel of Fortune ใบที่3เป็น2ดาบ และใบสุดท้ายเป็น9ถ้วย ก็เดือนนี้ ระวังเนาะระวังมิจจี้ที่จะมา ในเวของพวกออนไลน์นะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานก็ดี หรือการที่แบบเราต้องไปดีลอะไรยังไงกับใครซื้อขายข้าวของ ระวังนะคะระวังให้มากๆว่าจะเจอคนที่เขาแบบไม่ตรงไปตรงมาหรือเจอเหตุการณ์ที่มันดูแบบ ไม่ค่อยโอเคอ่ะ นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ต้องทำงานแบบซื้อมาขายไปขายของออนไลน์อะไรเงี้ยดูดีๆเช็คดีๆสำหรับคนที่เขาแบบเข้ามาออเดอร์ของเราอะไรเงี้ยเขาจ่ายให้เราจริงๆใช่ไหมสลิปที่โอนมา โอนเป็นเงินมาจริงๆใช่ไหม หรืออย่างช่วงหลังๆเนี้ยที่เห็นกันบ่อยๆก็คือจะเป็นแบบโอนมาแล้วจริงแต่ว่าอยู่ดีบัญชีเราโดนบล็อกอะไรเงี้ยเพราะว่าโดนแจ้งว่าแบบเหมือนเรากลายเป็นบัญชีม้าหรือเป็นบัญชีของแบบพวก มิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยคือมันมาหลายรูปแบบอะนะก็พยายาม ควบคุมดูแลเท่าที่เราจะทำได้นะคะแล้วก็ อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดมีความกังวลใจหรือว่ากลัวว่าเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีมันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็พยายาม สร้างบุญสร้างกุศลเนาะเพื่อเป็นเสบียงบุญของเราแล้วก็ลองไปขอพรจากองค์พ่อพิฆเนศนะคะให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาหรือสิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามาอะไรเงี้ยนะเรามองว่าท่านพร้อมที่จะช่วยนะคะในเดือนนี้นั่นเองนะโอเคไปดูคำแนะนำจาก Angel Answer กันบ้างนะคะ3ใบ นะเดือนนี้มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆบ้างใบแรกนะคะ Big Happy Change นะคะเนี่ยความสุขอันยิ่งใหญ่นะกำลังรออยู่นั่นเองนะคะ แน่นอนได้แน่ๆไพ่ yes เกิดขึ้นนะคะได้แน่นอนนะ และใบสุดท้าย trust นะคะโอ้ นะ ถ้าคุณเชื่อนี่ถ้าคุณเชื่อถ้าเราเชื่อถ้าท่านเชื่อนะคะเราว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะกำลังมีคำถามตั้งแต่แรกๆแล้วว่าจริงหรอไปขอพรหลวงพ่อพิฆเนศท่านจะให้จริงหรออะไรเงี้ยมันจะใช่จริงหรอมันจะได้จริงหรอไพ่ออกมายืนยันนะว่า yes และ trust นะคะถ้ามีความเชื่อถ้าศรัทธานะคะ นะสิ่งที่เราขอร้องขอท่านไปท่านก็จะประทานให้นั่นเองเรามองว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นจุดจังหวะที่เหมาะสมแล้วแหละมันถึงจังหวะเวลาที่มันโอเคละที่เราจะได้รับพรอันดีจากท่านนั่นเองนะคะก็ แนะนำว่าให้ขอพรเท่าที่ เท่าที่บุญเรามันถึงแล้วกันเนาะอย่าขออะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่เกินตัวไป ทีนี้บางคนก็สงสัยว่าอะไรคือยิ่งใหญ่เกินตัวไปล่ะเกินบุญหรือเกินตัวเรา เราก็ต้องมองย้อนกลับไปที่ตัวเราเองแหละว่าที่ผ่านมาเราทำดีมาแค่ไหนทำบุญมาแค่ไหนประพฤติปฏิบัติตัวเป็นยังไงสะสมเสบียงบุญมาเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบปีนึงทำบุญ10 บาทแต่อยากจะขอพรแบบ100 ล้านเนี่ยมันแน่นอนเป็นไปไม่ได้ถูกไหม มันต้องมีความแบบ ทัดเทียมกันในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราปฏิบัติมานั่นเองนะคะก็ลองดูเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะนะโอเคก็สำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมของเพื่อนที่เกิดวันจันทร์นะคะก็มีประมาณนี้นั่นเองนะคะก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของกอฟสามารถกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้เนาะหรือถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องนะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการ support การทำช่องได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปคำทำนายจากช่อง DaraYan Channel กันไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ